สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 3 เมษายน 2563 ค่ะ ร้านรถไถมือสองสภาพดี เหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ก็จะมาอัปเดตนะคะ ว่ามีรถคันไหนที่สามารถยังขายได้บ้างนะคะ เป็น Yanmar 39 แรงค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 58 ใช้งานได้ 1,700 ชั่วโมงค่ะ ใช้งานได้ 1,700 ชั่วโมง เดิมๆทั้งคันเลย ยางดี4เส้นค่ะ คันนี้สีเดิมๆทั้งคันเลยค่ะ สีเดิมๆทั้งคันเลย ยางสวยมากเลยค่ะ ยางสวยมากเลย ยางนี้ประมาณ 80-90% เลยค่ะ ยางหลัง ยางหน้าก็ประมาณ 60-70% ค่ะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้น ใบมีดด้านหน้า แล้วก็เป็นผานตา CMT ค่ะ ผานบุก CMT 3 ใบค่ะ คันนี้เป็นสีเดิมๆมาจากโรงงาน Yanmar เลยนะคะ คันนี้สีเดิมๆเลย หลังคาก็สวยค่ะ ไม่มีผุไม่มีแตกเลยค่ะ สีเดิมๆทั้งคันเลย สวยมากเลยค่ะ เรามาชมใกล้ๆกันเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ได้รถคันนี้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คือสวยมากเลยนะคะ สภาพดีค่ะ เหมือนได้รถใหม่ไปใช้งานเลยค่ะ เครื่องยังแน่นๆอยู่เลยค่ะ เครื่องเกียร์ปั้มแน่นมากค่ะคันนี้ เป็นรถไล่ค่ะ รถไล่รถบ้านเดิมๆเลย ดูสีแป๊บค่ะ สีแป๊บก็ยังสวยๆอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยค่ะ เสียงแน่นค่ะ เสียงแน่นมากเลย ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Yanmar 39 แรง ก็สามารถแวะชมได้นะคะ ร้านอยู่ตั้งอยู่ ถนนเส้นบ้านทุ่มนะคะอำเภอพายืนอำเภอมันจา เส้นจะไปชัยภูมิค่ะ ยันมาคันนี้ประมาณ 80-90% เลยนะคะ สภาพ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไถมือสอง Yanmar 39 แรง ต้องแวะ ชมแวะ ทดลองขับ คันนี้เลยค่ะ ที่ร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ หรือท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูรถช่วงนี้นะคะช่วงนี้เป็นช่วง โรคไวรัสโควิด -19 ระบาดค่ะ ก็สามารถสั่งจอง รถไถได้นะคะ ทางร้านก็จะตรวจเช็คให้ทุกระบบเลยค่ะ ระบบของเหลว ระบบซีล ระบบไฟนะคะ พวกซีล พวกลูกหมากอะไรก็คือทางร้านเช็คให้หมดเลยค่ะ ก็ส่งลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ส่งลูกค้าถึงหน้าบ้านได้เลยค่ะ ตรวจเช็คให้ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมา ก็โทรสั่งจองได้นะคะ โทรสั่งจองได้ ทางร้านก็ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ หรือโทรสอบถามข้อมูลที่เบอร์ 098-260-1158 ค่ะ 098-260-1158 ค่ะ ทางร้านส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกนะคะ ทางร้านส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรก คันนี้ขายไม่แพงค่ะ ขายในราคา 265,000 บาท 265,000 บาท ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้า ป้าผานบุกตา CMT 3 ใบค่ะ ใบยังเหลือเต็มอยู่นะคะ ใช้งานได้อีกนานเลยค่ะ ทางร้านขายเงินสดแล้วก็สมาชิกธกส.สามารถขอเอกสารไปยื่นกู้ผ่านธกส.ได้นะคะ ทางร้านก็ขอจบการนำเสนอรถไถ Yanmar 39 แรง จดทะเบียนปี 58 เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ